อันนี้คือ สวัสดีครับ อันนี้คือถนนข้าวสุกนะครับ ฝั่ง ทางโพทอง วิเศษโพทอง อันนี้เป็นบรรยากาศ เวลา เก้าโมงสี่สิบ ยังไม่ คนยังไม่มาแต่ให้ดูร้านค้าครับ ร้านค้านี่ เริ่มลงกันเต็มแล้วครับ ดินสอพอง อาหาร มาเที่ยวไม่ต้องกลัวครับ มาเที่ยวที่นี่รับรอง ครบ อาหารเต็มที่ ไก่ย่างส้มตำ ดินสอพองไม่ต้องพกมา มาเอาที่นี่ได้เลย นี่ ตอนนี้กำลังลงร้านกันครับ ขับรถพาชม ว่า เขาเตรียมร้านกันยังไง เยอะครับเยอะ บอกได้เลยครับวันนี้ เต็มที่ อันนี้แค่ เก้าโมงสี่สิบ กำลังเตรียมร้าน ยังไม่ ยังไม่ถึงเวลาสงคราม แห่ง การสาดน้ำ ที่นี่ครบ ทั้ง น้ำคลองให้เล่น เดี๋ยวเขาก็เอาเครื่องสูบน้ำมาสูบขึ้นมาครับ เพราะว่าตอน ตอนเล่นน้ำขับรถมาลำบาก อาจจะได้สักนิดๆหน่อยๆ ตอนนี้ฝั่งโน้นจะเป็นฝั่ง ทางการที่เขาจัดงานถนนข้าวสุก คือฝั่ง สี่แยกฝั่งโน้น ก็จะปิดถนนเลย ส่วนฝั่งทาง ทางนี้ทางวิเศษไปโพธิ์ทองเนี่ยไม่ปิดถนนครับ ปล่อยให้เล่นได้ ยังไงก็เรียนเชิญมาได้เลยนะครับ เต็มที่เลย